สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เว็บ javathailand.com นะครับวิดีโอ training วันนี้ก็จะเป็นเรื่อง JSF แต่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ คือจะพูดเรื่องของ outputText ก็ต้อง ขออภัยก่อนอื่นขออภัยไว้ก่อนที่ผม หายไปหลายวันนะไม่ได้มาทำวิดีโอหลายวันเลย เป็นอาทิตย์ สักครู่นะครับ แถวนี้จะมีรถวิ่งเยอะนะก็จะมีเสียงแทรกเล็กน้อย โอเค เรามาที่เนื้อหาของเราต่อนะครับ outputText นะครับคำนี้สั้นๆแต่ว่ามีความหมายเยอะ ปกติแล้วเนี่ยบางคนก็จะใช้ output label นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับฟอร์มนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการแสดงผลข้อมูลเฉยๆ ไม่ต้องมีแท็กอะไรมาครอบ ก็จะใช้ outputText นะครับ ซึ่ง property ก็มีหลายตัว แต่ว่าที่สำคัญแล้วก็นิยมใช้งานกันเนี่ย ก็จะมี 4 ตัว คือตัว ID value title แล้วก็ เดี๋ยวซ้ำครับซ้ำซ้ำ ID value title หมดละนะครับ โทษทีนะครับ ก็มี 3 ตัว event นี้ไม่มี เป็น component ที่ไม่มี event นะครับ มาลองใช้กันเลย ก็สร้างไฟล์นะครับ JSF page แล้วกัน จะได้ง่าย ผมก็ตั้งชื่อ outputText แล้วก็กด finish นะครับ ง่ายๆเลย ก็ไม่ต้องคิด เนี่ย จากนั้นเราก็ลบพวกนี้ออก head อะไร body พวกนี้นะครับ สังเกตเนี่ย output label เราก็ลบทิ้งเหมือนกัน จริงไม่มี body ก็ได้นะครับ ก็ลบทิ้งไปเลย outputText อย่าพิมพ์ผิดนะครับ พิมพ์ผิดก็จะไม่มี เนี่ย property ก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ง่ายๆ value ที่นิยมนะครับ value my output จากนั้นก็คลิกขวาไม่มีนะครับ ก็คลิกที่ไฟล์แล้วกัน run ไฟล์นะครับ เลือก run ไฟล์ก็มาละ ถ้าเรา inspect ดูข้อมูลนะครับ อันนี้ผมใช้ Firefox ก็จะ inspect ดูได้ จะพบว่าเนี่ยมีแค่คำว่า my output ไม่มีแท็กอะไรมาครอบนอกจาก body ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมได้ ก็ไม่ว่าจะเป็น style นะครับ style class ID อย่างเงี้ยที่นิยม title ผมใส่ title of outputText นะครับ แล้วก็ refresh ดู ก็เมาส์ไปชี้ก็จะมี title โผล่มานะครับ property อื่นๆก็ลองดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว rendered ตัวนี้ก็ไม่อยากให้แตะเท่าไหร่นะครับ มันยังไม่ได้จำเป็นกับตอนนี้นะครับ rendered ยังไม่จำเป็น